สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel guygunplaนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว SD Gundam World Sengoku YAN HUANG ZHANG FEI God Gundam กันนะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผม โดยที่ตัวนี้ก็คือเตียวหุยนั่นเอง ของซีรีส์นี้นะครับผม ดูรอบกล่องเลยดีกว่า Artwork นะครับผม เตียวหุยจะมี base จาก God Gundam นะครับ โดยที่ตัวนี้ก็จะเป็นร่าง2แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้น ก็จะเป็นการปลด Hyper Mode นะครับ ของตัว God Gundam เพราะนั้นตัว ทีมหลักก็เลยกลายเป็นสีทองนะครับผม artwork นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ อันนี้อยู่ในทีมของสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผลิตในปี 2020 นะครับ Made in China เหมือนกล่องที่แล้วเลย บันไดนะฮะ ดูข้างกล่องเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวที่ 33 ของซีรีส์นะครับผม และหน้านี้ก็จะเป็น บอกเกี่ยวกับรายละเอียดของหุ่นนะครับ อันนี้ก็ วิธีการแปลงร่างครับ มาใครเก่งกินอ่านเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นประกอบเสร็จแล้วนะครับผม โดยที่สีทองนี่แต่งสีมาแน่นอนนะครับ หลังจากที่ผมประกอบตัวของ เล่าปีไปแล้ว ทำให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าสีทองเป็นยังไง อันนี้คือหลังจากแต่งสีเรียบร้อยแล้วก็จะได้อย่างนี้ครับผม เป็นท่า action ต่างๆ ปีกของ God นะครับ ร่าง Hyper Mode ร่างนี้ใช้หมัดแทนแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นท่าไม้ตายนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นการโฆษณา แอนิเมชันของเขาแล้วครับผม ราคา 240 ก็ประมาณนี้ครับผม รอบกล่อง มาดูของในกล่องดีกว่า ก็สำหรับตัวนี้จะมีทั้งหมด 8 แผงนะครับผม ก็มาดูอย่างแรกเลยดีกว่า สติกเกอร์ฟอยล์นะครับ มีมาไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มีนิดนึง แล้วก็ต่อมา ดูแผงขาวก่อน detail ละเอียดนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นตัวของโครงนะครับ โครงสีเทา แล้วก็ต่อมาจะเป็นโครงสีทอง เป็นทองโทนเดียวเล่าปีเลยนะครับผม คือจะเป็นทองแบบ ขุ่นๆหน่อย แต่เวลาเจอแสงก็สะท้อนใช้ได้อยู่ มี2แผงนะสีทอง แล้วก็แผงสีดำ ที่มีน้อยนิด เป็นส่วนผมนั่นเอง แล้วก็แผงใสนะครับแผงใสนี่จะมี2โทนนะครับอันนี้โทนแรกจะเป็นสีชมพู แดงออกชมพูชมพูหน่อย แล้วก็มีอีกโทนหนึ่งก็จะเป็นแดงออกโทนส้มๆนะครับ2แผง แผงก็จะมานี้นะครับผมต่อไปเราดูคู่มือดีกว่า ครับคู่มือนะครับผม ก็จะเป็นเหมือนกับ artwork หน้ากล่องเลยนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นภาพ เวอร์ชันแอนิเมชันนะครับ แล้วก็เขียนเกี่ยวกับการได้ร่างนี้มานะครับ เปิดดูเลยว่า อันนี้จะเป็นแบบแผ่นพับปกตินะครับไม่ใช่แผ่นใหญ่เหมือนกับตอนเล่าปี่ ก็ปกตินะครับผมเหมือนใบต่อ SD ทั่วไปเลย ลูกเล่นต่างๆ แล้วก็จะมีเป็น การ์ตูนนะครับผมมาให้อ่านนิดนึง ตอนแปลงร่าง เผื่อคนอยากอ่านนะครับ แล้วก็หน้าหลังก็เหมือนกับข้างกล่องเลย ยกเล่นและโพสท่าต่างๆครับผมคู่มือก็จะประมาณนี้นะครับ มาเจอกันหลังจากประกอบเสร็จกันเลยดีกว่าก็กลับมาหลังจากที่ประกอบเสร็จกันนะครับผมสำหรับตัวเตียวหุยร่างอัปเกรดนะครับ ก็มาดูของที่มีมาให้เลยดีกว่า ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผม ตัวนี้มันไม่มีอาวุธแบบแยกชิ้นมานะ เพราะว่าตัวนี้ในเรื่องจะเป็นการใช้หมัดต่อยอย่างเดียว ตามสไตล์godgundam นะครับ เหมือนกับ base ของเขาเลย ตรงที่ตรงนี้เป็นร่างอัปเกรดนะครับหรือก็คือร่าง hyper mode ของตัว God นั่นเอง ก็จะมีการเปลี่ยนพวก part ชิ้นส่วนต่างๆเป็นสีทอง แล้วก็มีเป็น part ใสสีแดงนะครับผมเหมือนกับเปลวไฟ detail ละเอียดก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ คนชอบ part ใสสีแดงนี่คือ รักแน่นอนตัวนี้ จัดเต็มมาก ก็มาดูที่จุดแตะสติกเกอร์เลยนะครับผม สติกเกอร์ก็จะมี1จุด ตรง ข้างหน้าหัวไหล่นะครับ2จุด ตุ๊กตา3จุดเขียวๆนี้4จุดแล้วก็ตรงนี้5จุด แล้วก็ข้างหลังอีกจุดหนึ่งนะครับเป็น6จุด สติกเกอร์ก็ประมาณนี้นะครับต่อมาเรามาดูที่จุดขยับกันดีกว่า ตัวนี้จุดขยับ ก็คล้ายๆกับตัวของเล่าปี่นะครับ แต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่ามันจะ แน่นๆมาหน่อย ก็ส่วนหัว ยกไปข้างหลังได้เหมือนกันนะฮะ ก้มลง เงยขึ้น แล้วก็ดึบๆหัวได้ เหมือนเดิมนะครับ สามารถหมุนซ้ายได้สุด ประมาณนี้ ตอนนี้หมุนได้หมดเลยนะ หมุนได้รอบเลยไม่ติด ตัวแขนตัวนี้หลุดง่ายนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็ส่วนของหัวไหล่ ก็สามารถหมุนได้ ถ้าหากว่าพับปีก backpack เนี่ยสามารถหมุนได้เต็มที่เลย แต่หากกางไว้ก็หมุนติด backpack นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีส่วนของข้อศอกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่สามารถ เอียงแขนได้นะครับ ขยับได้นิดหน่อย เพราะเป็นจอยกลมแค่นั้นเอง ยกเข้ายกออกได้ หน้าหลังได้นิดหน่อย แล้วก็ต่อมาส่วนของตัวนะครับ ยกแขนขึ้น ก็จะเหมือนตัวของ ตัวนี้มันติดหมดเลย รอบปีเลย สามารถ เอียงไปข้างหลังได้ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม เห็นไหม ตรงเนี้ย นิดนึง ไม่เห็นชัดเจนเหมือนตัวรอบปีนะ เพราะตัวนี้เกาะมันบังมาหมดเลย ทั้งตัว แล้วก็ส่วนของกระบังหน้านะครับผม กระโปรงบังหน้า ขยับได้นิดเดียว แล้วก็ตรงนี้ก็หมุนได้ จอยกลมเหมือนเดิม เรามาดู backpack หลังกันดีกว่า backpack หลังตัวนี้ตัวปีกนะครับ มันสามารถขยับนี้ได้ เป็นหน้าหลังได้ แล้วก็สามารถดึงขึ้น เพื่อปลดโหมด hyper mode นะครับ โดยจะเป็นตัวล็อกพอดีเลยนะ อันนี้คือดันสุดแล้วได้แค่นี้ ตัวบนสุดก็ดันสุดได้เท่านี้นะ เป็นล็อกของมันเลย เพราะฉะนั้นไม่มีเปิดผิดพลาดแน่นอน ก็ส่วนขานะครับผม ส่วนขาก็เหมือนเดิมเลย สามารถหักเท้าได้ เพราะมีส่วนของ หัวเข่านะครับ เตะหน้าสุดได้มานี้ เตะหลังสุดได้มานี้ แล้วก็เท้าตัวนี้ไม่มีตัวบังเท้านะครับตัวนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะตัวยูนิคอร์นแม่งบังซะ ทำให้ขาไม่ดีนะฮะ ตัวนี้ก็หมุนได้ปกติเลย ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะ ตัวเท้าเนี่ย ก็จะมานี้ครับผมสำหรับ จุดขยับ detail รายละเอียดต่างๆ ก็มาต่อที่กิมมิคลูกเล่นของเขาเลยครับผม ลูกเล่นของเขาตัวนี้จะไม่มีอะไรมากครับ แค่เป็นการเปลี่ยนร่างจาก ร่างปกติไปเป็น hyper mode ซึ่งก็แค่ เปิดแผงหลังขึ้นมาจึ๊บ จึ๊บ แค่นี้เลย แต่ก็เพิ่มความอลังการขึ้นเยอะอยู่นะ ถ้ามีแผงวงกลมๆข้างหลังด้วยคงจะสวยกว่านี้ แล้วก็อาวุธของหมัดเขาเนี่ยครับ มันไม่สามารถถอดได้นะ ตรงนี้ก็สติกเกอร์นะ ลืมบอก แดงๆนะครับ สติกเกอร์เหมือนกัน ถ้ามี8จุดนะตัวนี้ หมัดแดงๆนี่ หมัดตรงนี้ของเขาไม่สามารถถอดออกได้นะครับ เพราะว่าถ้าว่าถอดออกไปเนี่ย มันเป็นตัวล็อกมือ จะทำให้ มือหลุดออกมา เพราะฉะนั้นถอดออกไม่ได้ ส่วนของ Dragon Memory ตัวนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร สามารถตั้งท่าได้ ก็ลูกเล่นของเขาก็จะมานี้นะครับผมสำหรับตัวของเตียวหุย เทียบขนาดตัวของ SD Gundam World Sengoku เตียวหุยนะครับผมกับตัวของ SD Gundam World Sengoku เหมือนกันตัวของเล่าปี่ เทียบขนาดตัวของ SD Gundam World Sengoku ตัวของเตียวหุยร่างอัปเกรดกับตัวของ SDBB Gundam Unicorn Full Armor นะครับผม เทียบขนาดตัวของ SD Gundam World Sengoku เตียวหุยร่างอัปเกรดนะครับผมกับตัว SDCS Gundam Barbatos Lupus Rex นะครับโครง CS นะ ก็มาถึงช่วงสรุปแล้วผมสำหรับตัว SD Gundam World Sengoku ตัวเตียวหุยร่างอัปเกรดนะครับผม ก็มาที่เรื่องแรกเลยดีกว่า ความง่ายการประกอบ ความง่ายการประกอบตัวนี้ก็ยังคงประกอบง่ายตามสไตล์ SD ทั่วไปนะครับ ชิ้นส่วนไม่ได้เยอะ แล้วก็คู่มือไม่ได้งงนะครับผม จุดที่จะประกอบยากก็แทบจะไม่มีเลยนะ ก็จะมีแปะสติกเกอร์ยากนิดหน่อยก็ตรงส่วนของหัวไหล่ทั้งสองข้างนะครับผม ที่มันจะเป็นนูนๆขึ้นมาทำให้เวลาแปะเข้าไปมันจะไม่เนียนชิ้นงานนะครับ แล้วก็มีตรง แดงๆตรงกรงเล็บนิดนึง แต่ก็ไม่ยากมากมาย เพราะฉะนั้นเอาไปเลย 4 เขาครับผม ต่อมาเรื่องของจุดขยับและความแข็งแรง จุดขยับและความแข็งแรงตัวนี้ ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ พลาสติกก็ตามสไตล์บันไดทั่วไปเลย แต่ว่าจุดขยับมันอะ จริงๆจุดขยับมันเยอะนะครับ แต่ว่า เนื่องจากชุดเกราะของเขามันอลังการงานสร้าง โดยเฉพาะตัวนี้เวลาเปิด hyper mode นี่ แขนแทบจะขยับไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันติดไปหมดเลย ขยับนี่ขยับหน่อย part ชิ้นใส่ก็จะชนกันนะครับ ทำให้จัดท่าได้ค่อนข้างยาก แต่ว่าแค่ท่า standby มันก็สวยงามแล้วนะ แล้วก็ ที่เป็นปัญหาจุดหนึ่งก็คือช่วงแขนนะครับ เป็นจอยกลมที่ค่อนข้างที่จะหลุดง่าย หลุดง่ายกว่าตัวเล่าปี่นะ เพราะฉะนั้นเอาไปเลย 2 เขาครับผม ต่อมาเรื่องของความสวยงาม ความสวยงามต้องบอกเลยว่าตัวนี้อลังการจัดเต็มมาก ทั้งชิ้นส่วนใสแล้วก็อะไรต่างๆนะครับผม โดยเฉพาะ part ใสสีแดงนี่สวยงามมาก ยิ่งเวลาแปลงร่างเป็น hyper mode นี่ดูอลังมาก อลังกว่าตัวเล่าปี่นะครับ แต่ว่าก็เหมือนเดิมครับผม สีทองมันก็ยังไม่สวยอยู่ดี เพราะฉะนั้นควรจะเอาไปทำสีเพิ่มอีกทีหนึ่งนะ เพื่อความสวยงาม detail รายละเอียดต่างๆก็มีมาให้พอสมควรนะครับผม เพราะฉะนั้นเอาไปเลย 5 เขาครับผม ต่อมาเรื่องความคุ้มค่านะครับสำหรับตัวนี้ผมได้มาราคาประมาณ 200 กลางๆนะ ประมาณ 240 บาท ก็แล้วแต่ร้านลองไปหาดูกันเองนะครับผม ตัวนี้ก็ flash sale อยู่เหมือนกันนะ flash sale บ่อยอยู่ ในส่วนของอาวุธตัวนี้เขาไม่มีอาวุธแบบเห็นชัดเจนนะครับ จะมีแค่หมัดของเขาสองข้างแค่นั้นเอง ซึ่งมันก็ไม่สามารถถอดออกมาได้นะ แต่ว่าด้วย part ใสของเขาที่อลังการแทบทั้งตัวนะครับ สีแดงๆเนี่ย แล้วก็ส่วนสีทองที่ค่อนข้างที่จะสวย ก็ถือว่าคุ้มค่าไปเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเอาไปเลย 5 เขาครับผม ก็จบแล้วครับผมสำหรับตัวรีวิวของ SD Gundam World Sengoku ตัวของเตียวหุยนะครับผม ก็ถ้าหากดูว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย สามารถเสนอแนะนำอะไรได้ทางด้านใต้คลิปเลยนะครับผม สามารถดูคลิปต่างๆได้ทางด้านขวามือในช่องได้เลย ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย